ในเรื่องของสงครามยูเครนเนี่ยนอกจากประเด็นหลักๆก็คือเรื่องของการหาทางหยุดยิงนะคะการหาทางสร้างสันติภาพที่อยู่ในระหว่างกระบวนการเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจก็คือเมื่อวานเนี่ยรัฐบาลยูเครนได้ออกมา ทวงถามกับจีนนะคะเป็นการส่งสัญญาณว่าต้องการคำตอบจากรัฐบาลจีนเกี่ยวกับเรื่องของการช่วยรัสเซียผลิตอาวุธแล้วก็การปล่อยให้มีประชาชนจีนมาเป็นทหารรับจ้างในยูเครนค่ะ โดยเมื่อวานนะคะกระทรวงการต่างประเทศยูเครนเนี่ยได้เรียกร้องขออภัยค่ะได้เรียกเอกอัครราชทูตจีนประจำยูเครนมาชี้แจงประเด็นเกี่ยวกับเรื่องที่ว่ามีทหารรับจ้างชาวจีนกว่า 155 คนเข้ามารบในยูเครนนะคะแล้วก็เรื่องของการส่งอาวุธให้รัสเซียรวมถึงการผลิตอาวุธบนแผ่นดินรัสเซีย โดยบอกว่าหน่วยข่าวกรองยูเครนเนี่ยได้ส่งหลักฐานไปยังฝ่ายจีนแล้ว เยฟเฮน เปริบินิสนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศยูเครนเนี่ยย้ำว่าการมีส่วนร่วมของพลเมืองจีนในสงครามรุกรานยูเครนรวมถึงการที่บริษัทจีนเนี่ยเข้าไปมีส่วนร่วมในการผลิตผลิตภัณฑ์ทางการทหารในรัสเซียเนี่ยถือเป็นเรื่องที่น่ากังวลอย่างยิ่งแล้วก็ขัดต่อเจตนารมณ์ของความเป็นหุ้นส่วนระหว่างยูเครนและจีน ซึ่งหลังจากที่ฝ่ายยูเครนออกมาเรียกร้องให้จีนอธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะเมื่อช่วงเย็นเนี่ยก็มีความเห็นจากโฆษกกระทรวงการต่างประเทศจีนนะคะโดยได้ออกมายืนยันอีกครั้งในวันนี้ว่าจุดยืนของจีนต่อความขัดแย้งในยูเครนเนี่ยยังเหมือนเดิมนั่นก็คือการเป็นกลางแล้วก็การแสวงหาสันติภาพรวมถึงจะไม่ส่งอาวุธไปยังประเทศที่3ที่เป็นคู่ขัดแย้งตลอดจนจีนเนี่ยต่อต้านการกล่าวหาแบบไม่มีมูลแล้วก็การบีบบังคับทางการเมือง
对战如果美国就应该威胁在平等互惠的
ซึ่งย้อนกลับไปเมื่อศุกร์ที่แล้วเนี่ยโฆษกกระทรวงการต่างประเทศจีนเนี่ยก็ได้ออกมาพูดนะคะในลักษณะที่คล้ายๆกันแบบนี้แหละบอกว่าจีนเนี่ยไม่มีนโยบายส่งอาวุธไปยังประเทศที่3ที่มีความขัดแย้งแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยบอกว่าขอให้ยูเครนระวังนะคะเรื่องของการเผยแพร่ข่าวไม่มีมูลด้วยนะคะ และในขณะที่ ต้องบอกว่า2เรื่องราวนะคะกำลังดำเนินไปนะคะเรื่องของกระบวนการหาทางออกหาทางจบสงครามนะคะรวมถึงเรื่องที่ยูเครนเนี่ยทวงถามจีนนะคะเรื่องของการมีส่วนร่วมอีกด้านหนึ่งเนี่ยการโจมตีทางอากาศนะคะการโจมตีเนี่ยมันก็ยังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะโดยล่าสุดนะคะมีรายงานว่ารัสเซียเนี่ยได้โจมตีรถบัสโดยสารของพลเรือนในยูเครนนะคะจนมีผู้บาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตค่ะ โดยเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาตามเวลาในบ้านเรานะคะหน่วยงานท้องถิ่นของแคว้นดนิโปรเปตรอฟพื้นที่ทางตอนกลางของยูเครนรายงานว่ารัสเซียเนี่ยได้โจมตีใส่รถบัสของคนงานที่กำลังเดินทางไปทำงานส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต9รายบาดเจ็บอีกกว่า30ราย ขณะเดียวกันเนี่ยรัสเซียก็ได้ส่งฝูงโดรนนะคะโจมตีแคว้นปอตาวาพื้นที่ทางตอนกลางของยูเครนด้วย มีผู้บาดเจ็บอย่างน้อย 6 ราย ทางการยูเครนยืนยันนะคะว่าการโจมตีทั้งใน2แคว้นเนี่ยเป็นการมุ่งเป้าไปที่พลเรือนโดยตรงไม่ใช่สถานที่ทางการทหาร ขณะที่นักวิเคราะห์ก็ชี้ค่ะว่าการโจมตีครั้งนี้เนี่ยอาจเป็นการโจมตีตอบโต้เพราะอะไร เพราะว่ามันมีขึ้นหลังจากที่มีรายงานว่ายูเครนเนี่ยได้โจมตีคลังอาวุธใหญ่ของรัสเซีย โดยเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะยูเครนได้โจมตีคลังอาวุธหลักที่ 51 ของกระทรวงกลาโหมรัสเซีย ซึ่งตั้งอยู่ห่างจากกรุงมอสโกเนี่ยไปเพียง 60 กิโลเมตรเท่านั้น คลังอาวุธนี้นะคะ มีรายงานว่ามันมีที่เก็บ อาวุธย่อยในคลังอาวุธนี้เนี่ย 45 แห่งนะคะ แล้วก็คลังกระสุนย่อย 30 แห่ง โดยความจุที่ออกแบบไว้เนี่ยสามารถบรรจุกระสุนได้หลายประเภทเลยนะคะ รวมแล้วเนี่ยกว่า 264,000 ตัน ตั้งแต่กระสุนปืนใหญ่นะคะ ไปจนถึงขีปนาวุธต่อต้านอากาศยาน ขีปนาวุธพิสัยไกล แล้วก็ระบบขีปนาวุธยุทธวิธี แต่ก็ไม่มีข้อมูลที่แน่ชัดออกมานะคะว่าครั้งนี้เนี่ยมีกระสุนอยู่กี่นัดนะคะ ตอนที่ถูกโจมตี แต่ว่าจากผลจากการโจมตีค่อนข้างรุนแรงนะคะ เกิดแรงระเบิดอย่างต่อเนื่องเป็นลูกโซ่สอดคล้องกับรายงานของรัสเซียค่ะ ที่ระบุว่าเกิดการระเบิดรุนแรงเป็นระยะระยะระยะหลังการโจมตีนะคะ ซึ่งล่าสุดเนี่ยเจ้าหน้าที่ของทางการรัสเซียก็ได้ออกคำสั่งอพยพฉุกเฉินกับประชาชนที่อยู่ในรัศมี 5 กิโลเมตรจากคลังอาวุธดังกล่าวนะคะ และนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวนะคะล่าสุดของ สงครามในยูเครนนะคะสงครามระหว่างยูเครนและรัสเซียที่ยังคงดำเนินอยู่ แล้วก็มี ผู้ที่มีประเทศที่อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องนะคะส่วนได้ส่วนเสียหลายๆประเทศเนี่ยที่กำลังพยายามที่จะ หาทางออกนะคะหา การเจรจาทำให้กระบวนการเจรจามันเกิดขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อเรื่อยๆนะคะว่าความคืบหน้าเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งล่าสุดมันมีประกาศออกมาจากอีลอน มัสก์นะคะบอกว่าเขาเนี่ยจะลดบทบาทของตัวเองใน รัฐบาลทรัมป์ลงนะคะคาดว่า ประกาศว่าจะลดบทบาทลงในเดือนหน้าจะลดบทบาทลงอย่างมีนัยสำคัญเลยแหละนะคะนี่เป็นการประกาศหลังจากที่เทสลาออกมาบอกว่ามียอดขายแล้วก็กำไรหดครั้งใหญ่ค่ะ โดยอีลอนบอกนะคะว่าการลดบทบาทของเขาใน DOGE เนี่ยจะเริ่มขึ้นเดือนหน้า เขาเนี่ยจะใช้เวลาสัปดาห์ละ 1-2 วันกับ DOGE นะคะ ตราบเท่าที่ทรัมป์ต้องการให้เขาทำแล้วก็ตราบเท่าที่มันเป็นประโยชน์ นี่เกิดขึ้นหลังเมื่อวานเนี่ยเทสลาระบุนะคะว่ายอดขายรถยนต์ในไตรมาสแรกของปีนี้เนี่ยลดลง20%เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีที่แล้วส่วนกำไรเนี่ยลดลงกว่า70%นะคะ โดยตั้งแต่อีลอนเข้ามามีบทบาททางการเมืองสนับสนุนทรัมป์อย่างเปิดเผยเนี่ยแน่นอนว่าเขาถูกวิจารณ์หนักนะคะโดยเฉพาะเมื่อเข้ามารับหน้าที่นะคะดูแลกระทรวงหน่วยงานเรื่องของประสิทธิภาพรัฐบาลนะคะแล้วก็มี คนจำนวนมากแหละทั่วโลกนะคะผู้ซื้อที่บอกว่าเนี่ยจะบอยคอตเทสลานะคะขณะเดียวกันเนี่ยก็ต้องบอกว่ากำแพงภาษีของทรัมป์ต่อจีนเนี่ยมันก็ส่งผลกระทบต่อเทสลาด้วยเช่นกันเพราะแม้ว่ารถยนต์ของเทสลาที่ขายในสหรัฐนะคะขายในตลาดในประเทศเนี่ยจะประกอบในสหรัฐเองนะคะแต่ว่ามันก็ต้องพึ่งพาชิ้นส่วนหลายอย่างนะคะที่นำเข้าจากจีนด้วยเช่นกันดังนั้นเนี่ยมาตรการภาษีเนี่ยค่อนข้างส่งผลกระทบแน่นอนนะคะซึ่งเทสลาเนี่ยระบุค่ะว่านโยบายการค้าที่มันเปลี่ยนแปลงไปรวดเร็วเนี่ยอาจจะส่งผลเสียต่อห่วงโซ่อุปทานแล้วก็การเพิ่มต้นทุนได้ค่ะ ซึ่งเรื่องนี้ก็สอดคล้องกับโพลของเรานะคะที่เราหยิบมาถามว่าคุณผู้ชมเห็นด้วยหรือไม่นะคะในการที่อีลอนเนี่ยประกาศว่าจะลดบทบาทของตัวเองในรัฐบาลทรัมป์ลงนะคะ
ทาราซึ่งก็เป็นแบรนด์ของเราที่ก่อตั้งขึ้นมาเองผลิตสินค้าที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม กลุ่มแรกออกมาแล้วเป็นกลุ่มเสื้อผ้านะคะทำมาจากผ้า deadstock ซึ่งหลายคนก็รู้กันไปแล้วไม่พูดเยอะนะเดี๋ยวจะรำคาญพี่นาเพราะอยากจะดูข่าวใครที่อยากจะซื้อก็เข้าไปได้ใน QR code ที่อยู่บนหน้าจอ ส่วนที่ใส่อยู่ก็เป็นทาราเหมือนกันนะแต่ว่าเป็นทารารุ่นลายริ้วหรือว่าลายทางนะคะซึ่งก็มีทั้งหมด3 4เนาะมี4คู่สีนะคะคู่สีที่พี่นาใส่นี่ หมดไปแล้วมั้ง ชื่อ Mary Go นะคะ ถ้ายังไม่หมดเข้าไปดูได้ใครอยากใส่เหมือนพี่นานะใส่แล้วสวย <laughs> แล้วก็ยังมีอีกหลายคู่สีนะเข้าไปดูได้รวมถึงกระเป๋าด้วยเดี๋ยวค่อยมาคุยกันท้ายรายการนะฮะ มีกิจกรรมด้วยท้ายรายการเพราะว่ามีแฟนๆรายการที่น่ารักมากนะซื้อผลิตภัณฑ์ของทาราไป24ชิ้นแล้วก็บอกว่าอยากจะเอามาให้ผู้ที่ชมรายการของเราเข้าร่วมกิจกรรมนะแล้วก็ เริ่มไปแล้วตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะการทำเอาเลยแล้วกันไหนๆก็พูดแล้ว Subscribe ช่อง YouTube รอบโลกby กรุณา บัวคำศรีและทำอีกอย่างหนึ่งคือติดตาม Facebook ของ Tara Essential หรือไม่งั้นก็ Instagram ของ Tara Essential ถ้าทำสองอย่างนี้แล้วเนี่ยส่งภาพมา แล้วก็ส่ง หลักฐานไปที่ LINE ของ Tara Essential หรือไม่ก็ QR code หน้าจอนะเพราะว่า Tara Essential มันยาวขึ้น QR code หน้าจอส่งมาแล้วก็ชื่อของท่านผู้ชมจะไปอยู่ในระบบทุกวันศุกร์เราจะมีการจับรางวัลนะ ศุกร์ละ6ท่านเราจับไปแล้วสัปดาห์ที่แล้วสนุกมากเลยมันหมุนวงล้อนะ